อืม เป็นยังไงคะ
อืม โมจิสด อืม
เป็นยังไง เห็นไหมบอกแล้วว่าอร่อย
อร่อยมาก
So why when you go to restaurant in Australia, I mean just Perth, we don't tip people.
คนที่เพิร์ธนะคะ เขาไม่ชอบอยู่กันในเมืองนะคะ เขาจะอยู่กันรอบนอกเมือง ใครที่อยู่บ้านจากเพิร์ธห่างจากเพิร์ธสามสิบ นาทีถือว่าใช้ได้ไม่ไกลมากนะคะ
Another thing is Perth is on the coastline, so it's not really far to go to the beach. You can walk and you can go fishing on the beach, just like a thirty minutes away from your house. And some is like walking distance, so why you wanna stay in the city? ทุกคนในความที่คนที่เพิร์ธเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากที่จะอยู่ในเมืองเพราะว่าอยู่ข้างนอกเมืองมันไม่อึดอัด ไม่แออัด แล้วก็ในไลฟ์สไตล์ของคนที่นี่นะคะ เขาจะชอบพาเอ่อเด็กๆมาเดินเล่นที่ park หรือว่ามาเล่นเอ่อที่ playground นะคะ หรือว่าพาหมามาเดินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ กันใกล้ขนาดนี้เลย ปกติจะมาด้วยขนมปังนะคะ แต่วันนี้ไม่มีขนมปัง <laughs> ลืม เยอะมาก lake นี้ อากาศดีนะคะวันนี้ ที่นี่ไม่ใช่ทุกหมู่บ้านจะมีแบบ park ให้เดินนะคะ มีแค่บางหมู่บ้านจริงก็อยู่อีก suburb หนึ่งแต่ก็
เพราะว่าที่ในเมืองเนี่ยค่าจอดรถมันแพงมากทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไปดูว่ามัน สองสามชั่วโมงเนี่ยจ่ายแพงแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งก็คือคนในเพิร์ธเนี่ยเขาอยู่นอกเมือง ร้านอาหาร ห้างร้านต่างๆ ก็มีทุกอย่างเหมือนในเมืองเลย คุณไม่ต้องเดินทางเข้าเมืองเพื่อจะไปห้าง คุณไม่ต้องเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปร้านอาหารไทย คุณไม่ต้องเข้าเมืองเพื่อไปกินร้านอาหารจีน ทุกอย่างมีอยู่นอกเมืองหมดเลยค่ะ
กินเลยค่ะ อาหารที่เพิร์ธอร่อยไหมคะ
ร้านนี้คือเด็ดมาก อันนี้แนะนำเลยนะคะเนี่ย
คือคนเนี้ยมาบ่อยมาก This is one of my favorite dim sum and it's only thirty minutes away from Perth, so it's in the Leeming suburb. And I guarantee this place wouldn't let you down.
กุ้งแน่นๆไหมเห็นไหมกุ้งแน่นๆไหม
โตโต
ฮะเก๋าค่ะ อืม
One of my favorite dish is hakao, and you can see they use quality ingredient. Mm, yum.
โมจิทุเรียนนะคะ โมจิทุเรียน
เอาไงจะพุงกระจานหนึ่งไหมอ่ะ
เป็นยังไงคะ
โมจิสด
เป็นยังไง เห็นไหมบอกแล้วว่าอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก มันไม่เห็นแต่มันเป็นครีมครีมด้วยนะ
ใช่ มันเป็นครีมทุเรียน
มันเป็นอย่างนี้ แล้วความหอมทุเรียน
ใช่ มันเป็น วิปครีมทุเรียน
อืม
ชอบมาก
อร่อยมากเดี๋ยวกูกินได้หน่อยที่แล้วว่าทำไมเขามากินกันที่นี่เพราะว่ามันอร่อยจริง
Oh my god, God, this is so delicious. Who is durian lover? You can't miss it out. I think I have two of those. We heading to our Sunday breakfast, and yes, this is our favorite one.
ที่เพิร์ธมันจะไม่มีกาแฟสตาร์บัคนะคะ ก็จะมียี่ห้อนี้ชื่อโดมค่ะ เป็นร้านที่แบบว่ามีทุกที่ในเพิร์ธถ้าไปนอกเมืองหรือว่าไปไกลก็ส่วนใหญ่จะมีร้านและโดมแล้วก็จะมีพวก Coffee Club Jamaica Blue อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นร้านแบบกาแฟ local เนี่ยแต่อาจจะไม่มีสตาร์บัคนะคะที่นี่ เดี๋ยวมาดูกันคนที่เนี่ยเขาชอบกินอาหารเช้าค่ะทุกคนแบบว่าหมายถึงว่าแบบ บอกแบบเมนูอาหารเช้าเขาจะ เบิ่มมากดูดิ มีเมนูอาหารให้เลือกเยอะมาก บางคาเฟ่จะขายแต่กาแฟใช่ไหมแต่นี่คือแบบว่าขายของกินเยอะมาก
This is called long macchiato topped up. I see you are drink. <laughs> มามาชิมกัน So why when you go to restaurant in Australia, I mean just Perth, we don't tip people.
They rely they don't rely on tips. They pay the wage. Where you go to America and things, it's tips that make their money.
Yeah. Yeah, so people don't rely on tip.
Over here, it's service charge is built into it.
Service charge have included in the price.
Yes, it just they just don't
So that's why the food here very expensive.
up, up and up.
นี่นะคะ เห็นไหม ตรงนี้เขาจะแบบให้เขียนเป็นทิปลงได้ แต่ว่าด้วยราคาอาหารที่แบบราคาสูงอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ได้ลงทิปนะคะ เดี๋ยวจินจะไปจ่าย
สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์มาอยู่ที่ Marketplace นะคะ เป็นแบบห้างแถวบ้านนี่แหละก็คนที่เพิร์ธเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะไปช้อปปิ้งของเอเชีย หรือว่าพวกพืชผักกันร้านเอเชียนะคะ ส่วนใหญ่คนที่นี่ที่เปิดร้านขายของเอเชียจะเป็นคนพวกแบบเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนวันอาทิตย์อะพวกร้านค้าจะเปิด สิบเอ็ด โมงนะคะ ไม่ต้องมากันแต่เช้า แต่ว่าคงเป็นเรื่องปกติที่ไทย
And the shop closed at five p m on Sunday, so you only have six hours for shopping.
ซอสฝาเขียวหายากมากนะทุกคนที่เป็นยี่ห้อไทยอะนะ ทุกคนเพิ่งเดินทาง ทุกคนตอนนี้จินเพิ่งจะซื้อของเสร็จนะคะ ไปร้านเอเชียร้านเวียดนาม คือเราจะเรียกว่าร้านเวียดนามก็แปลว่าแบบเหมือนมันจะเป็นขายผักสด อะไรอย่างเงี้ยขายพวกแบบผักสดผลไม้มันจะไม่แพง แต่รอบนี้คือไม่ได้ซื้อพวกผักสดค่ะ มาซื้อพวกของแบบเออพวกซอสอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดจินก็ได้ซอสฝาเขียวแล้ว ภารกิจตามล่าหาซอสฝาเขียวค่ะทุกคน เอาละกลับบ้านแล้วนะ
So today I'm shopping in Kmart. Kmart is a retail chain well known in Australia. This place you can find variety of items that you need at home. I would suggest if you move from, um, another country and you wanna get started in your apartment or your house, this place all you need. I come here all the time looking the electronic stuff or kitchenware or bedding, so I find almost everything in here. Good thing about this place is
วันนี้จินจะมา
it's very affordable price as well.
ปริ้น รูปนะคะ
So we are here in Kmart and we're just looking for the pair of leather shoes. Do you like it, baby?
Yeah. Throwing away money.
This section is a clothes section, um, and this is a women's section, but you can find the men and the kid clothes as well. Um, very affordable price and the quality not bad at all.
ดีมากเลยค่ะทุกคน อันนี้จินได้มาจาก Kmart อันนี้เป็นแบบอ่ารูปถ่าย คือเราสามารถปริ้นรูปถ่ายได้เลยที่ Kmart ไปซื้อของก็ได้นี่เห็นไหมไปซื้อของก็ได้ หรือว่าคุณจะไปซื้อของใช้ส่วนใหญ่ Kmart จะเป็นอะไรที่ถูกที่สุดแล้วนะคะ ที่นี่ ตอนนี้เราก็ทำธุระเสร็จแล้วก็เลยจะมาหาอะไรกินกันนะคะ ที่นี่เป็นร้านที่อยู่แบบชั้นบน rooftop ของอ่า Westfield Carousel นะคะเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะแบบว่าไม่เดินไปสั่งเองเขาจะใช้ คิว อาร์ code กันนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง เพราะว่ามันก็เลยเป็นเหตุผลว่า เอ๊ะทำไมแบบคนที่นี่เขาแบบไม่ค่อยให้ทิป เพราะว่าตอนสั่งอาหารก็สั่งเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาหารมาส่ง ก็ไม่ได้มีอะไรบริการอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่า เออ ก็เลยไม่มีใครที่เขาแบบให้ทิปกันเนาะ หาง่ายมาก โอ้ย สะท้อน อันนี้มันจะแบบสามารถสั่งได้เลย อันนี้ที่จะสั่งอันนี้นะ คลิกเข้าไปมันก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างเลย สั่งง่าย แล้วก็จ่ายออนไลน์ได้เลยนะคะ Can I have your chip?
No. You were told to order if you wanted them. You're not getting nine.
ขี้หวงจังเลย <laughs>
Tomboy.
These two are my favorite dishes. Guy, you need to order the garlic hummus. They're so creamy and delicious.
ผักน่ากินมากโอ้โหแล้วก็รสชาติดีกว่าของจินอีกอะ plain แต่ก็อร่อยนะ มันสดดีอะสวัสดีค่ะ อีกเรื่องที่ต้องรู้นะคะ <laughs> ถ้าสมมติว่าต้องการที่จะดื่มเนี่ย เมาแล้วไม่ขับนะคะ จะต้องอ่าห้ามขับรถนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จินกำลังรอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ carpool ค่ะ เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าถ้าตั้งใจจะไปดื่มเนี่ย ห้ามขับรถนะคะ เราก็เลยเดี๋ยวจะแชร์ Uber กันเข้าเมืองนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันเลย
Our ride is here. So it's best for you guys to plan your trip ahead and organize the ride with your friend so you can enjoy your night much more better. You don't have to worry to drive home or you get a little bit tipsy. Considering the big cocktail I just have. Drink and drive in Australia is a serious offense, guy, so you better plan ahead how you getting home. This is the last place of our night, so I want to recommend if you guys want to come and hang out with your friend, this is really nice and quiet and have variety of nice cocktail.
Yeah.
Cheers.
The fucking candle, John.
Cheers.
Cheers. I'm not drinking.
Today I'm at Dan Murphy. Dan Murphy is well known of competitive price, so you can find so many selection of wine. I always find it cheaper than other store. Um, there's so many selection of white wine, red wine. As you can see, the red wine section here. Look, the price only less than ten dollars.
I would recommend everyone to try Australian wine. Um, it's come from everywhere, even Eastern state, down south in W A. There's so many selection to choose. Just a little tip that southwest of Western Australia is actually the well-known for world-class wine, so you better not miss out.
Hi everyone, now I'm in the city and now I'm gonna show you that how I pay my parking and how expensive it is. Today is Thursday, so it's still called during the week. So let's see how much per hour. So I go to Wilson Parking. Loading, loading. It's very convenient because now instead of you go pay at the machine, you also can download the app. But it depends if some of the parking may not have the option. So now you can find the location. Okay, so make sure the location you pick is the right one. Okay, now um pick the car park. You make sure you check the address. And yes, so I would say I'll pay by phone. And now you got an option of hourly, ten hour max. So I will click say hourly, and I'm planning to be here two hour and thirty minutes, and two hour and thirty minutes is twelve dollars already. Um, if you wanna see the option of pay per day, so one day is almost thirty-five dollars. But if you here all day, you probably pay per day. It makes sense. But I'm only gonna be here two hour and thirty minutes. So I would say next. How much you pay?
A hundred and seven.
No. <laughs> How much you pay for the park?
Twenty-seven dollars.
<laughs> twenty-seven dollars for, so we park here since what time?
A day.
For one day?
Since one o'clock yesterday.